สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kung Winter Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่อุทยานร้อยปี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ รบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
รบกวนแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำน้องหมาว่าพันธุ์อะไรชื่ออะไรแล้วก็อายุกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ ชื่อโบนะคะ น้องหมาชื่อน้องงี้
น้องงี้
งี้งี้ค่ะ
น้องงี้
สี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
ใช่
พามาเดินสวนบ่อยไหมครับ
ก็ไม่ค่อยนะคะ ไม่ค่อยบ่อยมาก แต่ว่าช่วงนี้มาบ่อยเพราะมันเบื่ออยู่บ้าน
ว่าเขาเบื่อเนาะอยู่บ้านเนาะพฤติกรร่มที่บ้านเป็นไงบ้างครับ
ใช ก็จะซนนะคะ
ค่อนข้างซนเลยเนาะทำลายข้าวของอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ ๆแต่แบบ
พันธุ์เล็กไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
จะฉี่ ชอบฉี่
อ๋อเขาฉี่ไม่เป็นที่เหรอปกติจะมีเบาะฉี่ให้เขา
เป็นแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีคนอยู่บ้าน เงี้ย เขาก็จะเอาแล้ว ไปฉี่ ตามจุด นู้นจุดนี้ อะไรเงี้ย
อ๋อครับแล้วปกติเลี้ยงเขานี่เขาให้เขากินอะไร
ใช่ กินอาหารเม็ดค่ะ
ซะส่วนเป็นส่วนใหญ่ครับอาหารเม็ดอะฮะ
ใช่
มีเป็นบาร์ฟหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมครับหรือส่วนใหญ่
นิดหน่อยบางทีใช่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหาร
ก็มีเป็นบาร์ฟบ้างใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเม็ดเนาะ
ใช่ หือ
น้องน่ารักมากเลยน้องโชว์น้องโชว์หน่อยได้ไหมน้องมีมีอะไรโชว์ได้บ้างมีขนมไหมวันนี้
น้องชอบ ต้อง ไม่ได้เอาขนมมา
ต้องมีขนมไม่ได้ขนมมา
ต้องมีขนม งี้ มานี่ก่อน งี้ ไม่ได้ต้องมีขนม <chuckles>
ต้องมีขนมเนาะไม่มีขนม
ไม่มีขนมไม่ได้ รอ รอ รอก่อน ไม่มีขนม
<laughs> ได้ไม่เป็นไรครับ
<chuckles>
งั้นขออนุญาตฝากวาร์ป ไอ จี หรือ Facebook หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไอจีหมา
ไอ จีหมา
ไอจีน้องหมาชื่อหนูงี้ค่ะ N H O O G N I ค่ะ
N H O O G N I หนูงี้
ใช่ หนูงี้ <chuckles>
ครับ ได้ยังไงขอบคุณมากเลยครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับขอโทษนะครับรบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอรบกวนแนะนำตัวแล้วก็แนะนำน้องหมาว่าเลี้ยงพันธุ์อะไรอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ ชื่อกีตาร์นะคะ น้องหมาเป็นพันธุ์บางแก้วค่ะ เออชื่อพี่ใหญ่ค่ะ ตอนนี้ขวบหนึ่งจะขวบแล้วค่ะอีกหนึ่งเดือน
ครับแล้วปกติที่บ้านพฤติกรรมเป็นไงบ้างครับเขาซนไหม
ซนซนอยู่นะคะ แต่แรกๆเขาก็ดุค่ะ แต่อยู่ที่คนเลี้ยงค่ะ ก็เลยควบคุมได้มันก็เลยไม่ค่อยดุมาก
อ๋อแล้วปกตินี่เลี้ยงเขานี่ให้อะไรเขากินบ้างครับ
ช่วงนี้เขาติดสัตว์ไม่ค่อยกินอะไรเลยค่ะ แต่ก่อนให้กินเป็นพวกไก่ไก่อบอะค่ะ แต่ตอนนี้เขาไม่ค่อยกินข้าวเลยแบบว่า อะไรก็ให้เขากินหมดเลยค่ะ แบบว่าอยากให้เขากินอะค่ะ
อ๋ออะไรก็ให้เขากิน
ใช่ตอนนี้ก็เลยให้กินไปหมดเลยค่ะ
ช่วงนี้เขาติดสัตว์เขาจะกินยากเนาะ
ใช่ค่ะติดสัตว์ไม่กินอะไรเลยค่ะประมาณเกือบสองเดือนแล้วค่ะ
สองเดือน
กิน กินน้อยมากค่ะกิน
อ๋อ
จับไปนี่มีแต่กระดูกหมดเลยค่ะ
ครับถ้างั้นขออนุญาตฝากวาร์ป ไอ จี Facebook หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อถ้าไอจีนะคะกีตาร์กีตาร์ zero one ค่ะ K I K I T A นะคะ Z Z E O N E ค่ะ
ได้ยังไงขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องหมาโชว์อะไรหน่อยได้ไหมมีขนมไหมต้องมีขนมถึงจะโชว์ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีขนมถ้าไม่มีขนมเขาไม่ทำเลยค่ะ
ไม่มีขนมทำอะไรไม่ได้ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ไหนดูดิ ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปวิ่งเร็ว ไป ไปเร็ว เออ
เออมาหามาแล้ว
ไปไหน ไปไหน กินหญ้าโอเค
อาโปอาโป
กินหญ้าลูกกินหญ้า
น้องอโปพรปอมปอมนะครับ อายุกี่ขวบแล้วนะครับอโป
ขวบสี่เดือนแล้วค่ะใช่ไหมสี่เดือน
อโปขวบสี่เดือนแล้วเนาะ ปกติที่บ้านให้กินอะไรบ้างครับ
กินเนี่ยปลากับไออาหารปลา
ปลาบาบ
ปลาปลาเปิดมัน
ปลา
กระป๋องร้อยห้าสิบ
กระป๋องร้อยห้าสิบ
ไปไหนลูกไปไหน
ไปแล้วอโป ที่บ้านนี้เขาโซนมากไหมครับโซนไหมตอนอยู่บ้าน
อยู่บ้านก็โอเค
ก็โอเค
อยู่นี่มันตื่นเต้น
มันตื่นเต้นได้เจอหมาหมาเนาะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเจอเพื่อนๆ เป็นบางแก้วที่ไม่ดุเนาะ ปกติบางแก้วเขาจะดุหน่อยนะ
ใช่ค่ะแต่วันแรกเขาก็กัดพี่เลยค่ะวันแรกมาวันแรก
กัดเจ้าของ
เดือนค่ะ กัดพี่เลย แต่พ่อดุอะค่ะมันก็เลย
พ่อเขาดุ
พ่อ
อ๋อหมายถึงพ่อหนูดุ
ใช่ ฝึกเขาแต่เล็ก
อ๋อ
ฝึกตั้งแต่เล็กๆวันละความดุเขาก็เลยแบบ soft ลง ไม่ดุเลยแหละ
ตอนนี้ไม่ดุแล้ว
ไม่
ตอนนี้เป็นหมาใจดี
ใช่เขาจะชอบหมาเล็ก เขาจะเล่นกับหมาเล็กหมาเล็กกัดเขาก็ไม่ว่า
อ๋อ
ขู่เขาก็เฉย ชอบเที่ยว <laughs> อยากจะเดินเที่ยวอยากจะออกข้างนอกบ้านไปเดินเล่นอย่างเงี้ยชอบมาก
ครับ
เห็นที่นี่ไม่ได้
เห็นที่นี่ต้องมา
ต้องมาโอ้ไกลหลายร้อยเมตรเขารู้เลยเขาตรงดิ่งมา
<laughs> บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาเห็นไม่ได้ก็จะชอบ ชอบมากเลยที่เนี่ยจำได้เลยเห็นไม่ได้เห็นแล้วจะร้องทันที
ร้อง
บางคนก็คิดว่าเขาร้องเจ็บปวดอะไรก็ไม่
อยากมาอยากมาสวน
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
รบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ อยากจะรบกวนให้แนะนำแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำน้องหมาว่าเลี้ยงพันธุ์อะไรอยู่แล้วก็ชื่ออะไรบ้างอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ชื่อแบงค์นะครับ เลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้อยู่ครับ หมาน้องหมาอายุ สามขวบ ชื่อตัวนี้ชื่อมาเฟีย
มาเฟีย
ตัวนี้หนึ่งขวบชื่อแจ็คกี้ครับ
แจ็คกี้ไซบีเรียนฮัสกี้เหมือนกัน
ครับ
แล้วทำไม
เป็นพ่อเป็นลูกกัน
อ๋อตัวนี้เป็นพ่อ
ครับ
ตัวขนเกรียนเป็นพ่อตัวนี้เป็นลูกทำไมไปตัดขนเขาเขาเป็นอะไรครับเป็นอะไรวะ
ขนเขาพันกันครับ
ขนเขาพันกัน
น้องมาใช่จากบ้านญาติพี่ชายแล้วเขาปล่อยไว้ครับ แล้วก็มันเล่นน้ำเล่นอะไรเงี้ยผมก็เลยจัดการสางซะเลย ทีเดียว
จากสวยๆแบบนี้กลายเป็นอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ ทำใจเลยสองเดือนแล้ว
กว่าจะยาว
ใช่ครับแต่นี่ก็ยาวมาหน่อยครับปกติติดหนังเลยนี่เพิ่งติดหนังเลยครับ
ครับ แล้วปกตินี่ที่บ้านเขาโซนมากไหมครับเขาทำลายข้าวของหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ
ไม่ไม่โซนเนาะเรียบเรียบร้อย
อยู่ระยองด้วยมาพามาหาแฟนเนี่ย
อ๋อครับ แล้วปกติให้เขากินอะไรบ้างครับอาหารมื้อหลักๆของเขา
จะเป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวเลยครับ
หลักๆก็เป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวเลยพวกบาร์พวกอะไรไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเนาะส่วนใหญ่ก็คืออาหารเม็ดอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับ
ได้
ก็จะพาไปวิ่งหกโมงเช้าผมก็จะพาไปวิ่งหกโมงเย็นผมก็จะพาไปวิ่ง
อืมเขาเป็นหมาที่แบบ alert เนาะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ไม่พาเขาไปวิ่งเขาก็จะแบบนอนไม่หลับก็จะเครียดเนาะ
ใช่
ไหนดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย หน้าหล่อเลยแต่ว่าขนตัวเกลี้ยงเลย หน้าเหลือแต่หัวเหมือนเหลือแต่หัวเลยเหมือนกระสือเลย ยังไงรบกวนขอฝากวาร์ปไว้นิดนึงได้ไหมครับเป็น Facebook หรือ Instagram ก็ได้ครับ
Facebook ผมสิทธิศักดิ์แบงค์ครับแต่ก็ไม่ค่อยได้อะไรมากครับเรื่อง
อ้าวเห่าแล้วเห่าแล้ว จะเล่นแล้วจะเล่นจะเล่นกับเพื่อน
นะครับปล่อย มากครับ
ได้ยังไงขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ทำไมอ่ะแล้วไม่ร้อนเหรอ
ก็ ร้อนร้อนไหนก็หลบหลบตามต้นไม้อ่ะ
บ่ายสองมาร้อนๆเลยเนาะร้อนเกินเนาะว่า
ร้อนนะ โอ้โหบ่ายสองมาอยู่บ้านนอนเล่นเหรอสี่ใช่ไหม บ่ายสองก็อยู่บ้านนอนเล่น
ก็วันวันสุดท้ายที่เห็นใครนะขี้ริวชนเชือก
อ๋อลอยเลย
เอ
กลัวเลย
ใครกลัว
อ้าว เจ้าของก๋วยจั๊บอ่ะ
โอ้น่า พูดไม่ออกเลยดูท่าทีอยากพูดนะเห็นใครพูดอ่ะ โอ้ชนท่านั้นเลยอ่ะ
คนบินเลย
เห็นอยู่อ่ะ
เห็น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 บินเลย
บอกว่าดีว่ามันลงถูกท่าถ้ามันเอาคอตรงช่วงนี้ลง
ตายเลยเหรอ
ตายอ่ะ โอ้ยแล้วก็ คุณนิกนะเขารักมากเจได
เหรอ
วิ่งบินหมาบินได้
ใช่
ลอยเลยลอยเลย
โอ้เล่นทำยังไงว่าไม่เข้าใจลอยท่าไหนทำไมถึงลอย
วิ่งไปชนเชือกอะเขาจับเชือกอยู่วิ่งไปชนเชือก แล้วตัวก็ลอยลอยบินขึ้นไปเลย
น่าสงสาร
กระชากลอยบินน้องเองเลย
เล่นนั่นตัวเล็กด้วยนะ
ตัวเล็กนิดเดียว
โอ้ตัวลอยเลยอ่ะ
ลอยเลย
บอกว่าวันนั้น
เห็นช็อตนั้น
ถ้าเป็นคุณนิพามานะมีเรื่อง ดีว่าเป็นลูกสาวเขา
อืม
ไอ้ขี้ริว มันเห็นมาเฟียไงติดมาเฟียก็บอกว่าเห็นผู้หญิงก็หืน
เฮ้ยฝนตกเหรอ
ฝนตกใช่
ปล่อยๆไม่เท่าไหร่หรอก
ตกตั้งแต่ตอนกำลังจะมาแล้วแต่มันตกตกหยุดหยุด
ฟ้าเปิดนะ เอ้ย อากง
ไม่มีตกแค่นิดนิดหน่อยเอง
น้องงี้น้องงี้ น้องงี้น่ารักมากเลย
เขาอยู่คนเดียวนะ น่ารัก ดีกันแล้วเหรอ ทำไมไม่มีก้อนเมฆเลยอ่ะ ไม่มีก้อนเมฆนะ ไป นิดหน่อยเดี๋ยวมันก็
พวกผมกูทำตั้งหลายพันแล้วแม่งทีเดียวเสีย แม่งเสียดาย
เอาใบไม้มาใส่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แรงเยอะแรงเยอะ
วิ่งไปไหน
ก่อนจบคลิปผมก็ขอฝากร้าน Winter หัวลำโพงนะครับ เสื้อกันหนาวให้เช่า Winter หัวลำโพงนะครับ ขอฝากร้านไว้ด้วยนะ ใครจะไปเที่ยวต่างประเทศ ก็มากันได้นะครับ มาดูชุดเล่นๆ มาลองชุดกันเล่นๆได้นะครับ เสื้อกันหนาวให้เช่า Winter หัวลำโพงนะครับ งั้นผมก็จะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันมาด้วยนะครับ กับ Kung Winter Channel ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ